หลายคนสงสัยว่าทำไฟล์ PowerPoint ไว้เรียบร้อยแล้ว อยากขึ้นมาแก้บน Canva เพราะว่า Canva มันมีลูกเล่นเยอะเลยนะ เราสามารถทำได้ยังไงบ้าง ก่อนอื่นเลยนะคะ ไปที่เมนู Create a Design ค่ะ เลือกคำว่า Import File เลือกไฟล์ PowerPoint นะคะ กดคำว่า Open และอัปโหลดไฟล์ PowerPoint เข้ามาใน Canva ได้เลย อันนี้คือวิธีที่ หนึ่ง วิธีที่ สอง คือเราสามารถลากไฟล์ PowerPoint จากหน้าจอนะคะ จากเครื่องของเราเข้ามาวางในโปรแกรม Canva ได้เลย ลากเข้ามาแล้วปล่อยแบบนี้นะคะ พอปล่อยเสร็จเรียบร้อยมาดูที่หน้าแรกเห็นไหมคะ ไฟล์ PowerPoint ที่เราไม่ว่าจะลากมาวางหรืออัปโหลดไฟล์ใส่เข้าไป มันจะขึ้นมาที่หน้าแรกของ Canva พอขึ้นมาเสร็จเรียบร้อย เราต้องการแก้ไขกดเปิดได้เลย เปิดขึ้นมาเราจะเจอไฟล์ PowerPoint ที่เราอัปโหลดเข้ามาเมื่อกี้นะคะ สามารถที่จะคลิกนะแก้ไขข้อความได้เลยนะคะ แบบนี้แก้ไขปรับเปลี่ยนตำแหน่งแก้ไขข้อความต่างๆ ได้ทั้งหมด แต่สิ่งที่ไม่มาคือ หนึ่ง อะไรก็ตามที่มันเป็นแอนิเมชันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอภาพที่เคลื่อนไหวได้ ทุกอย่างจะกลายเป็นภาพนิ่ง เราต้องทำเข้ามาใหม่นะคะ และแอนิเมชันที่อยู่ในตัวโปรแกรมนะคะ จาก PowerPoint จะไม่มาอยู่ในตัว Canva เพราะฉะนั้นนะคะ ตัว transition ที่เราใส่ไว้เราต้องมาใส่เพิ่มต่างหากในตัวของ Canva เนาะก็จัดการนะ รูปภาพตัว text ทั้งหมดมันมาหมดแล้ว ก็จัดการมาเรียงในรูปแบบของ Canva แล้วทำต่อได้เลยค่ะ